ก็ขอเจริญสุขสวัสดี คณะศิษยาสานุศิษย์พุทธศาสนิกชนทุกท่านทุกคน เนาะที่เข้ามาชมวันนี้ เงินทุกบาททุกสตางค์ที่ได้ร่วมบุญมาต่างๆนานาที่ถวายมาวันนี้พระอาจารย์ได้ นำมาเปลี่ยนช่องสแตนเลสรอบโบสถ์ นะเพราะว่า โบสถ์หลังนี้ของวัดน้อมที่จริงแล้วมันเป็นแผงเหล็ก แล้วมันเป็นสนิมนะครับมันเคยมีเด็กเนาะ เคยมีเด็กน้อยเนี่ยโรงเรียนเนี่ยแหละตะปีนเล่นแล้วมันเกิดการแทงขาเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยนะ อย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ย ทำให้บาดเจ็บไปก็มีนะครับแล้วเป็นสนิม แล้ววันเนี้ย เงินที่รวบรวมไว้ที่มาถวายสังฆทานบ้างอาบน้ำมนต์บ้างมาอะไรบ้างต่างๆนะครับพระอาจารย์ก็ได้ รวบรวมเก็บไว้ แล้วก็เปลี่ยนช่องสแตนเลส ให้กับ วัดน้อมประชาสรรค์แล้วนะทุกคนแล้วก็อีกหลายเจ้าภาพนะครับที่ร่วมบุญกันมา ก็ทั้งหมดมันสี่ ถ้ากี่ช่องนะช่าง
สี่สิบสี่
สี่สี่ช่องรวมเป็นเงิน
อ่า อ่าสี่สี่แสนสี่หมื่นครับ
สี่แสนสี่หมื่นนะครับนี่วันนี้ช่างมาติดตั้งนะครับน่าจะอีกสองวันเสร็จ
อ่าสองวัน
สองวัน นะครับก็นะครับไม่ได้ไปไหนเลยนะครับเพราะทุกอย่างลงที่วัดน้อมประชาสรรค์ทั้งหมดนะครับเดี๋ยวจะหาว่าได้ตังมาแล้วไปทำอะไรมั่งสร้างอะไรบ้างนี่ครับสังคมก็ต้องช่วยวัดก็ต้องสร้าง นี่แหละคือพระอาจารย์นะครับไม่ได้มาทำเอาหน้าไม่ใช่ว่าโอ้เงินคนอื่นอาจารย์แจ้ได้หน้าไม่ใช่นะทุกคนได้บุญแต่เราเป็นหัวเรือเราก็ต้องช่วยกันทำช่วยกันสร้างบูรณะไป นี่แหละวัดวาเราของเราเดี๋ยวก็จะต้องไปซื้อสีอีก แล้วก็เดี๋ยวต้องให้พระช่วยกันทาสีรอบโบสถ์เพื่อเตรียมงานกฐินเนาะ นะครับก็มาบอกให้รู้ให้ทุกคนได้รับรู้ว่านี่สร้างจริงทำจริงบูรณะกันจริงๆนะครับ เดี๋ยวจะหาว่าไม่ได้ทำอะไรเลย นะครับแล้วก็โบสถ์ก็ว่า อีกไม่ช้าก็จะได้ ทาสีใหม่เปลี่ยนสีใหม่นะครับ ก็ ติดกระจก อะไรให้ทุกอย่างแล้วนะครับก็เหลือเปลี่ยนสแตนเลสให้เนาะก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านทุกคนด้วยที่ร่วมบุญมานะครับช่องสแตนเลสนะครับ แล้วก็เหลือประตูบานใหญ่บานใหญ่ก็อีกช่องละสี่หมื่นห้าตอนนี้ก็มีเจ้าภาพไว้สามช่องเนาะแล้วก็อีกช่องหนึ่งก็พระอาจารย์ก็น่าจะทำเองนี่แหละ ก็รวบรวมกันทำไปเพื่อวัดวาอารามของเราฝากไว้ในแผ่นดินอยู่ในพระพุทธศาสนาวัดวาอารามไม่เป็นของใครไม่มีใครเป็นเจ้าเข้าเจ้าของนะครับมีแต่ผู้อาศัยแล้วผู้ดูแลแล้วก็ผู้บูรณะเท่านั้นพระอาจารย์จะสร้างใหญ่โตขนาดไหนก็จะต้องตกเป็นของแผ่นดิน ก็ต้องตกเป็นของหลวงอยู่วันยังค่ำนะครับไม่ได้เอาเข้าพกเข้าห่อใดๆทั้งสิ้น เดี๋ยวจะหาว่าไม่ทำอะไรเลยอย่างงู้นอย่างนี้นะครับแล้วตอนนี้ก็รวบรวม ข้าวสารอาหารแห้งปลากระป๋องมามงมาม่านะครับถ้าใครจะนำมาทำบุญสังฆทานถวายขอเป็นมาม่า อ่าเป็นน้ำแพ็ค เป็น เครื่องอุปโภคบริโภคนะเพราะตอนนี้น้ำท่วมเริ่มเกิดการน้ำท่วมแล้วหลายๆหน่วยงานเริ่มติดต่อขอให้พระอาจารย์เริ่มออกช่วยเรื่องเกี่ยวกับเรื่องน้ำท่วมแล้วเนาะก็ถ้าใครว่างก็ขออนุโมทนาบุญแล้วก็มาช่วยเหลือสังคมกันช่วยเหลือวัดวาอารามต่างๆกันไปเท่าที่ทำได้อันนี้ก็ให้งานช่างเขาได้ทำการติดตั้งต่อไปเรื่อยๆแล้วกันอันนี้มาบอกกล่าวให้รู้ให้เห็นจริงเราบูรณะจริงเราสร้างจริงนะครับก็ขออนุโมทนาบุญแล้วก็เจริญพรทุกท่านทุกคนญาติโยมพุทธศาสนิกชนทุกท่านทุกคนที่ร่วมบุญกันมาต่างๆนานานะครับวัดวาอารามเราก็ต้องดูแลกันต่อไปเพราะเราเกิดมาในศาสนาพุทธลูกหลานเราก็จะต้องทำบุญ ดูแลในพระพุทธศาสนากันต่อไปวันนี้ก็ขอเจริญพรทุกท่านทุกคนแล้วก็ขอขอบคุณขอบอกขอบใจทุกคนด้วยที่ร่วมบุญมาต่างๆนานา นะครับก็พระอาจารย์ก็ไม่รู้จะกล่าวคำว่าอะไร ก็ก็ต้องกล่าวเอ่อก็ต้องกล่าวคำว่าอนุโมทนาแล้วขอบอกขอบใจ ด้วยแรงบุญแรงศรัทธาแรงใจต่างๆที่ทุกท่านทุกคนได้อนุโมทนาร่วมบุญกันมาในวันนี้นะครับก็ขอให้บุญกุศลที่ได้ทำจึงย้อนกลับไปหาญาติโยมทุกท่านทุกคนถึงคราวตกทุกข์ได้ยากก็ขอให้รอดปลอดภัยถึงคราวเงินทองขาดมือก็ขอให้หลั่งไหลดั่งสายบุญสายทานที่ญาติโยมได้ช่วยกันกระทำมาในวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าเจริญพรสาธุนะโยมนะ